อืมอะไรเนี่ย อืม โอ้ยโอ้ยปวดตัวไปหมดเลย
ปวดตัวหมดเลย
เนี่ยอะไรเนี่ยทำไมนอนแล้วไม่สบาย ใครเป็นแบบนี้มั้งคะปวดตัวหลังตื่นนอน วันนี้มีห้าท่าแก้ง่ายไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพิซซ่ามนุษย์ตึงวันนี้นะคะพีชเอาใจคนที่ปวดตัวเมื่อยตัวหลังตื่นนอนค่ะโดยมีห้าท่าบริหารง่ายๆนะคะที่จะแก้อาการเหล่านี้อยากรู้ว่าเป็นไงตามไปดูท่าแรกกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นท่าที่เริ่มจากท่านอนหงายค่ะเริ่มแรกนะคะสมมุติว่าเราเพิ่งตื่นนอนมาในท่านอนหงายลักษณะนี้ให้เราเอาเข่าเข้ามาชิดอกนะคะแล้วก็เอามือสอดใต้ขาเลยค่ะลักษณะนี้นะดึงเข้าหาลำตัวค่ะค้างไว้ทั้งหมดจำนวนห้าวินาทีนะคะซึ่งท่านี้ค่ะก็จะเป็นการยืดคลายหลังได้เป็นอย่างดี ทำทั้งหมดนะคะจำนวนสิบทีได้ค่ะ ซึ่งถ้าใครตึงหลังนะคะลองทำท่านี้ดูค่ะ ท่าที่สองนะคะต่อจากท่าแรกเลยค่ะหลังจากที่เราทำท่าแรกเสร็จนะคะก็ให้เรานะคะเหยียดแขนข้างนึงออกนะคะแล้วก็เอาขาพาดมาอีกฝั่งหนึ่งนะใช้มืออีกด้านหนึ่งค่ะดึงลงนะคะ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวนห้าวินาทีค่ะ ก็จะรู้สึกตึงบริเวณขาด้านข้างและสะโพกนะคะ แล้วก็สลับฝั่งเลยค่ะ ให้เรานะคะเหยียดแขนออกแล้วก็เอาขาอีกข้างหนึ่งพาดมานะคะ ดึงลงค่ะ ค้างไว้ห้าวินาทีนะคะ โดยท่านี้นะคะทำทั้งหมดนะคะจำนวนสิบครั้งค่ะ ใครนะคะที่รู้สึกตึงบริเวณขาด้านข้างหรือสะโพกนะคะลองทำท่านี้ดูค่ะ หลังจากที่เราทำท่านอนหงายกันเรียบร้อยนะคะท่าที่สามเราจะมาทำในท่านอนคว่ำกันค่ะเริ่มแรกนะคะ ให้เรานะตั้งแขนลักษณะนี้เลยจากนั้นนะคะค่อยๆดันตัวขึ้นค่ะ จะรู้สึกตึงบริเวณด้านหน้ามากๆนะคะค้างไว้ทั้งหมดจำนวนห้าวินาทีค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะก็สามารถทำได้ทั้งหมดจำนวนสิบครั้งต่อวันค่ะก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อด้านหน้า ท่าที่สี่นะคะเราจะมายืดในท่านั่งกันค่ะหลังจากที่เรายืดไปหลายส่วนแล้วนะคะเราจะมายืดส่วนกล้ามเนื้อคอกันบ้างค่ะเริ่มแรกนะคะให้เราเอามือไว้ที่หน้าอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เรานะคะเงยหน้าขึ้นค่ะ จะรู้สึกตึงบริเวณคอด้านหน้านะคะ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวนห้าวินาทีค่ะ แล้วก็มายืดด้านหลังกันค่ะให้เราเก็บคางนะคะจากนั้นนะคะเอามือประสานมาที่ท้ายทอย แล้วก็ค่อยๆดึงลงเล็กน้อยค่ะ จะรู้สึกตึงบริเวณหลังท้ายทอยมากนะคะค้างไว้ทั้งหมดจำนวนห้าวินาทีค่ะ ซึ่งสองท่านี้นะคะสามารถทำทั้งหมดจำนวนสิบครั้งค่ะใครที่ตึงคอนะคะก็อย่าลืมนำท่าง่ายๆเหล่านี้ไปทำดูค่ะ ท่าที่ห้านะคะเราก็จะมายืดขาด้านหลังกันค่ะโดยให้เรานะคะเหยียดขาที่ต้องการยืดไปในลักษณะนี้เลยแล้วก็งอขาด้านหนึ่งในลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นค่ะกดเข่าติดเตียง โน้มตัวไปด้านหน้านะคะพยายามเอามือไปแตะปลายเท้านะคะค้างไว้ทั้งหมดจำนวนห้าวินาทีค่ะจะรู้สึกตึงบริเวณขาด้านหลังมากเลยนะคะ แล้วก็พอครบนะคะ ให้เราสลับไปอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ โน้มตัวไปนะคะ จะรู้สึกตึงมากๆ ทำทั้งหมดจำนวน สิบ ทีต่อข้างได้ค่ะ ใครนะคะที่ตึงขาด้านหลังนะคะ ก็ลองนำท่าเหล่านี้ไปทำกันดูนะคะ จะได้รู้สึกไม่ปวดเมื่อยตึงกันค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ก็ไม่ปวดเมื่อยตัวหลังตื่นนอนแล้วค่ะ ใครที่มีปัญหาเดียวกับพีนะคะ ก็อย่าลืมนำท่าบริหารง่ายๆเหล่านี้ไปปฏิบัติกันดูนะคะ ได้ผลยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะมีคำถามต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาใน Facebook มนุษย์ตึงได้ค่ะ วันนี้พิซซ่าต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย